ไม่รู้
แล้วทำไมไม่รู้ล่ะ
ต้องไปดูไง
ไปดูเลยนะ
ที่ชัยภูมิ
<laughs>
ไปที่อำเภอภูเขียวเป็นการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนทับทิมเกมบอกเลยอ่ะมีทั้งความสนุกสนานอ่ะความฮาก็
เอามาด้วย
มีเหมือนกัน
โอ้ความมันก็มานะมาครบเลยอ่ะเริ่มจากการแห่ขบวนพาเหรดของนักกีฬาตัวจิ๋วเด็กๆเล็กๆก็จะวุ่นวายสักหน่อย
ร้องไห้ ส่วนพอถึงเวลาเปิดเนี่ยการแข่งขันเจ้าถิ่นเขามาเลยเนี่ยก็น้องหมาแสนรู้อะเนาะตัวโปรดที่เลี้ยงอยู่ภายในโรงเรียนอะเฮ้ยเข้ามาแจมเฉย
เอา ส่วนการแข่งขันกีฬาก็คือโอ้โหจุดเด่นยกให้นี่เลยชักกระเยอะเยอะกันไปเยอะกันมาดึงกันแบบไม่มีใครยอมใครระหว่างสีฟ้ากับสีชมพูส่วนกองเชียร์เชียร์กันสนุกสุดเหวี่ยง
เอาให้สุด
แม่ ลุ้นกับน้องๆจนเจ็บคอขอน้ำมะนาวเข้าแล้วหนึ่ง้
เอ ยแต่ว่างานนี้เนี่ยที่จะพาไปเนี่ยนะรับรองเลย